เล่ามาก็หลายเรื่องนะครับท่านผู้ฟังครับ ไม่ว่าจะเป็นเทพพรหมเทวา หรือว่าพวกอสูรทั้งหลายเนี่ย ซึ่ง เกิดขึ้น มีบทบาทในสมัยพุทธเจ้าเนี่ย ก็นำมาเล่าหมดแล้วนะครับ ยังมี เทพอีกองค์หนึ่งครับที่ไม่ค่อยได้นำมาเล่านะฮะ นั่นก็คือพระอินทร์ครับ วันนี้จะนำเรื่องของพระอินทร์มาเล่าสู่กันฟังนะฮะ โดยใน คัมภีร์รามณยสูตร ที่ 5 วรรคที่ 2 แห่งสกะสังยุต สกะสังยุตนี่ก็เป็นเรื่องของ พระอินทร์นั่นเองนะฮะ ท้าวสักกะก็คือพระอินทร์นะฮะ ซึ่งเป็นพระราชาของ เทพ <coughs> ในชั้นต้นๆนะครับ โดยในเรื่องนี้ เล่าเอาไว้ว่า ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระเชตวัน ที่กรุงสวัสถีนะครับ พระเชตวันก็เป็นวัดที่อนาถบิณฑิกะเศรษฐี นะครับ ร่วมกับเจ้าชายเชษเนี่ยสร้างไว้ให้นะครับ แล้วก็ถวายพระภิกษุสงฆ์ ในครั้งพุทธกาลเป็นวัดที่ใหญ่มากนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีซากปรักหักพัง ยังเหลือก้อน ดินที่กลายเป็นหินเป็นอะไรเนี่ย ให้ดูอยู่นะครับ ที่กรุงสวัสถีที่สรัสวตีนะฮะหรือว่ากรุงสวัสถีไปอินเดียก็จะเป็นอีกหนึ่งวัดที่ท่านจะได้ไปดูไปชมกันนะครับ ครั้งนั้นเนี่ยพระอินทร์ ได้ลงมาจากสวรรค์แล้วก็เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าถามว่า ที่ไหนเป็นที่น่ารื่นรมพระเจ้าข้านะครับถามคำถามเดียวถามง่ายๆอันนี้เป็นคำถามของพระอินทร์นะ พระพุทธองค์เมื่อ ได้ยินคำถามจากพระอินทร์ที่ลงมาถามดังนั้นเนี่ยก็ตอบว่า อารามเจดีย์ วนเจดีย์สะโปกรณีที่เขาขุดไว้ดีแล้ว ย่อมไม่เท่าเสี้ยวที่16ของพื้นที่อันเป็นที่น่ายินดีของมนุษย์ ส่วนพระอรหันต์ ทั้งหลายนั้นอยู่ในที่ใด จะเป็นบ้านเรือนหรือป่าก็ตามที่รุ่มหรือที่ดอนก็ตาม ที่นั่นนั่นแหละ เป็นที่น่ารื่นรม นี่เป็นคำตอบของพระพุทธเจ้าครับ ฟังดูแล้ว พระองค์ก็ทรงตอบว่าที่รื่นรม ก็คือที่ที่เป็นพระอรหันต์หมายถึงว่าที่รื่นรมอย่างยอดเยี่ยมนะฮะ ส่วนในป่าในสะโบกรณีในอารามเจดีย์อะไรทั้งหมดนั้นก็ถือว่าเป็นที่น่ารื่นรมแต่มันก็ไม่เท่ากับที่ที่พระอรหันต์อยู่นะครับ คำถามของท้าวสักกะเนี่ยหรือพระอินทร์เนี่ยนะครับ ถามพระพุทธเจ้าฟังดูแล้วเหมือนถามง่ายๆแต่เป็นคำถามมันกว้างมากนะครับถ้าเป็นเราก็คงจะตอบโอ้ที่ลื่นลมก็นู่นไง <laughs> ที่เขาไปบันเทิงเริงรมกันนะครับในบาร์ในหรือว่าแล้วแต่จะตอบว่าใต้ต้นไม้ในวัดป่าอะไรก็แล้วแต่เราจะตอบแต่ว่าพระพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรงตอบและเจาะจงแล้วก็ขมวดคำสุดท้ายว่าที่ลื่นลมอย่างยอดเยี่ยมเนี่ยก็คือที่ที่มีพระอรหันต์อยู่ นะครับคำว่ารื่นรมในที่นี้ที่พระพุทธเจ้าบอก กับท้าวสักกะบอกไม่รู้ความหมายเดียวกันไหมนะครับคำว่ารื่นรมของท้าวสักกะไม่รู้ว่าจะเป็นที่เสวยสุขบรมสุข มีความสุขทางโลกอะไรอย่างนั้นหรือเปล่านะฮะแต่ว่าความหมายของพระพุทธเจ้าแน่นอนไม่ใช่ครับที่รื่นรมนั้นคือที่ที่เป็นที่สงบใจเป็นที่ที่เจริญความเพียรสมาธิภาวนา จนได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ที่ใดก็ตามที่เป็นที่เหมาะสมอย่างนี้ แล้วก็เป็นที่ที่พระอรหันต์จำพรรษาอยู่หรืออยู่ นั่นแหละเรียกว่าที่รื่นรมอย่างสูงสุดเรียกว่าสถานที่เป็นเลิศเลยนะครับในทางพุทธศาสนาเราจะเรียกว่าปฏิรูปประเทศสำหรับพระอริยบุคคลนะครับเอาละครับพบกับพระอินทร์คำถามแรกก็ เป็นคำถามที่จะว่ายากก็ไม่ยากจะว่าง่ายก็ไม่ง่ายอยู่ที่ความเข้าใจนะฮะนี่เป็นคำถามแรกครับ แต่ว่ายังจะมีเรื่องที่น่าสนใจของพระอินทร์ที่มาถามเรื่องนี้อีกนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมว่าทุกคนเนี่ยต้องอยากรู้ว่าทำบุญ ยังไง ให้ทานยังไง จึงจะมีผลมาก โปรดติดตามตอนต่อไปครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์เช้าด้วยนะครับ ช่วยกันแชร์ไปเยอะๆ ผู้คนจะได้เห็นเยอะๆนะครับ กดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วย กดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้คลิปอื่นๆ เปิดขึ้นมาท่านจะได้ดูได้ชมก่อนใครนะครับ เพราะฉะนั้นก็ช่วยกันแผ่บุญแผ่กุศล ช่วยกันขยายพระพุทธศาสนาออกไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องของทานที่มีผลมาก ซึ่งเป็นคำถามจากพระอินทร์